อะไรไม่รู้ครับ ออกเป็นฝูงเลยครับ แต่ละซูมกันครับ ไม่ใช่ เห็นไหมเห็นไหมครับ มัน ว่ายไปมาเป็นกลุ่มเหมือนกับคล้ายๆกับลูกปลาโดนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกปลาโดครับเป็นลูกปลาเป็นปลาขาวเฉยๆนะครับ คล้ายๆว่ามันว่ายกันเป็นกลุ่ม ฝนจะตกเลยอะไรไม่รู้ครับออกมัน เป็นฝูงเลยครับ ลาวๆนี่นี่อีกกลุ่มหนึ่งครับ อู้อย่างสวยเลยครับ ลาวๆ สองสามศูนย์ สองนิ้วสามนิ้วอะไรมั้งเนี่ยครับ ทั้งสองกลุ่มนี่แหละครับ โอ้โห ซูมอีกทีครับ ไม่ชัด นู่นแหละครับ สองกลุ่มเลยครับ สองกลุ่มเลยครับหายแล้วหายแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นอีกครับนั่นครับขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วไปไปมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปไปมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ อันนี้เป็นแม่น้ำใหญ่เลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ แม่น้ำ เป็นแอ่งเป็นโอ่งเป็นสระที่ไหนครับ ปลานี่ปลาธรรมชาติเลยครับ ดูครับมาอีกแล้วนู่นครับเป็นกลุ่มเลยครับ คอยดูมันมันน่าจะมาจับกลุ่มกันหรือเปล่าไม่รู้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กลุ่มใหญ่เลยครับ ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว ว่ายมาแล้ว ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว ไม่กลัวคนเลยครับนั่น เวลามันตกใจก็ สละตัวนี้ หายเลยครับ คล้ายๆแยกกลุ่ม อู้มาอีกแล้วมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับนั่นครับสามกลุ่มเลยครับ ไปดูใกล้ๆเลยแม้มันจะหนี อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจสละตัวนี้ไปเลย หายเลย โอ้อยู่ใกล้ขนาดนี้ถ้าเป็นแหนี่ เวียงไปนี่โดนหมดเลยมั้งเนี่ย ขอขอชมคลิปนี้สักสามนาทีนะครับ เพื่อเราจะดูว่าปลานี่มันจะ ทำยังไงครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับ ธรรมชาติสวยงามร้อนก็ร้อน นี่แหละครับดูครับธรรมชาตินะครับ สวยครับ เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำมูลนะครับ ชีผสมนี่นะครับ ไปไกลแล้วครับ ขออีกสัก สองนาทีนะครับตามก่อนครับ ตามก่อนตามก่อนครับ ตามก่อนตามก่อน คลิปนี้ขอห้านาทีพอครับ วันนี้เป็นวันศุกร์น่าจะวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับหรือไม่ก็ยี่สิบห้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆลงไปตรงนี้แล้วครับลงไปตรงนี้เลย ลงไปตรงนี้เลย สงสัยมันเห็นแล้วมันหนีแล้วมั้งครับ อู้ยขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่แหละครับ ว่ายไปมาว่ายไปมาเลย ลาวปลาซิวนี่ครับแต่น่าจะเป็น ปลาซิวแม่น้ำ หายแล้วครับเพราะว่าเราลงมาดูมันมาดูมันใกล้เกินไปครับ ว่ายไปมาตอนแรกนึกว่าเป็นลูกปลาโดครับ ที่ไหนได้เป็นปลาขาวครับนั่นครับ สงสัยฝนจะตกมั้งครับนี่มาแล้วครับมาแล้วครับมาใกล้แล้วครับ มาใกล้แล้ว อุ้ยเต็มเลย ขอชัดๆนะครับ ขอชัดๆนะครับ ว่ายไปมาเป็นปลาทะเลเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่วงนี้แสงแดดมันจ้าครับมันภาพมันเลยไม่ชัด จริงๆแล้วก็พอเห็นอยู่ เด็ดมาก แล้วตามจนกว่ามันจะหายครับถ้ามันไปไกลถ้ารู้สึกว่าไม่ชัดก็ ละทิ้งครับ แค่นี้นะครับ พอแล้วครับสำหรับ ช็อตเด็ดคลิปสารคดี ถ่ายทอด สู่ ลง ยูทูบ ครับ เพื่อเป็นสารคดี ชม สวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับ